สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีเปลี่ยนมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะกันบ้างนะคะสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยก็ถือว่าขายดีเหมือนกันนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Nissan Navara นะคะ ตัวนี้เป็นตัว NP สามร้อย สองจุดห้า อี แอล เป็นตัว Calibre นะคะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูนะคะ ตัวยกสูงมาพร้อมกับหลังคา Carryboy ด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้รีบเข้ามาจองนะคะ ยังไม่ติดจองไม่อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ รถสีนี้เป็นรถที่เป็นรถที่ขายดีด้วยนะคะสำหรับรถสีดำเป็นรถที่ขายดีมากๆสำหรับคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆคันนะคะ ของรถคันนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟลูกแก้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้านะคะขอบนะคะ ตัวนี้ ล้อมด้วยโครเมียมตรงกลางเป็นโลโก้ของนิสสันเลย สวยมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีดำด้วยนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินเลยนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆนะคะ สวยมากๆนะคะ รถคันนี้กระจกมองข้างนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วย กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มือจับเป็นโครเมียมตัดกับสีตัวรถได้สวยมากๆนะคะ มาพร้อมกับหลังคาให้เรียบร้อย เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวหรือว่าจะใช้ขนของก็ได้นะคะ ฝนตกไม่ต้องกลัวเลยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะ เรามีกล้องนะคะ ด้านหลังนะคะ กล้อง มองหลังให้ด้วยนะคะ ถอยรถจอดสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยมากๆ ใครอยากได้นะคะ รีบจองเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะ บีให้จองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีน้ำตาล สวยมากๆนะคะ ตัดกับสีภายในนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์นะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถกระบะสี่ประตูมาพร้อมกับจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยนะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย ไมล์ก็น้อยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงาน แต่ว่าดูสภาพโดยรวมแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้ อ่ะ ดูกันชัดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ใช้งานในครอบครัวก็ได้นะคะ มีแอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงหัวเข่า นั่งไปไม่ร้อนใช้งานในครอบครัว หรือจะใช้ขนของนะคะ ได้เลยตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวย้ำกันอีกทีเนาะตัวนี้เป็น Nissan Navara นะคะ NP300 สองจุดห้า อี แอล เป็นตัว Calibre นะคะ เป็นรถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ รถสีดำ รถปี สิบแปด ราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ได้ไปใช้นะคะ ถือว่าคุ้มมาก สภาพโดยรวมนะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บงาน แต่ว่าสภาพโดยรวมเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ไม่เบาะไม่ขาดไม่เยินภายในสะอาดสะอ้านนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้งานคันนี้คุ้มจริงๆ มาพร้อมกับแคลรี่บอยด้านหลังด้วยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจทักมาหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาหาบีก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้ คุณลูกค้ากดลิงก์และแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกับบีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวบีลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับใครชอบนะคะคันนี้ทักมาหาบีได้เลย ตอนนี้ยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบสวัสดีค่ะ